เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดนิทรรศการการแสดงภาพถ่ายเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงณเอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ ณ ถนนเจริญกรุงครับ โดยมีนายสุรพล เสวตเสรณีผู้ว่าราชการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดงาน เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางเผยแพร่ความงามของบรรยากาศในเทศกาลลอยกระทงแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยสู่สายตาผู้ชมและนักท่องเที่ยวทั่วไป โดยนิทรรศการนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ณ เอเชียทีคโกดังสี่
ในการเปิดนิทรรศการภาพถ่ายลอยกระทงเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นและก็สร้างการรับรู้นะครับสำหรับประเพณีลอยกระทงที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับอันนี้ก็วัตถุประสงค์ก็คือว่าเรามาจัดที่เอเชียทีคเนื่องจากเป็นที่ที่มีผู้คนนะครับเดินทางเข้ามามากแล้วก็ต้องการสร้างการรับรู้ว่าในเรื่องของประเพณีลอยกระทงเนี่ยในหลายๆพื้นที่เนี่ยมีความแตกต่างแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สุโขทัยก็ดีที่อยุธยากรุงเทพมหานครพระนครศรีอยุธยานะครับ จังหวัดตากเป็นต้นนะฮะรวมทั้งถึงไปถึงภาคใต้เช่นจังหวัดสงขลาก็มีการจัดที่ที่โดดเด่นเราก็เอาภาพถ่ายของแหล่งที่ต่างๆเนี่ยมานำเสนอตั้งแต่ต้นนะครับเพื่อที่ผู้ที่สนใจเนี่ยก็จะได้ตัดสินใจในการที่จะเดินทางไปร่วมนะครับนอกจากนั้นก็เป็นการบอกกล่าวนะครับว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ของพฤศจิกายนเนี่ยการท่องเที่ยวประเทศไทยร่วมกับทางเอเชียทีคเราก็จะจัดกิจกรรมในเรื่องของการลอยกระทงนะครับททท.จะมีเรื่องของการทำ เหมือนกับกระทงเรือเรือไฟฟ้าเรือประดับไฟนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ก็สิบลำเป็นเรือขนาดใหญ่นะฮะนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการจัดกิจกรรมด้านบันเทิงและกิจกรรมเกี่ยวกับประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการลอยกระทงนะครับมีพิธีจองเปรียงเป็นต้นนะฮะแล้วนอกนั้นก็มีการแสดงโขนมีเรื่องของการจุดพลุไฟนะครับแล้วก็มีการแสดงบันเทิงต่างๆมากมายนะครับ
ทั้งนี้ในส่วนของการจัดงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใน แปด พื้นที่หลักทั่วประเทศ ได้แก่กรุงเทพ สุโขทัย ตาก เชียงใหม่ อยุธยา สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี และสงขลา โดยในปีนี้นะครับ ททท.คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาท่องเที่ยวและร่วมงานกว่า หกแสน คน ประมาณการว่าก่อให้เกิดรายได้กว่า แปดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทครับ
เราก็อยากจะขอเชิญชวนสิ่งสิ่งแรกนะครับว่าลอยกระทง เป็นกิจกรรมประเพณีเทศกาลของเราที่สืบสานกันมานานนะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้ ทำอย่างวิถีไทยนะครับก็คือแต่งไทยมาลอยกระทงกันแล้วก็ในส่วนของกระทงที่ใช้ก็ให้ช่วยกันนะครับหากระทงที่ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดสองสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าพื้นที่ที่มีการลอยกระทงนะครับที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับลักษณะที่มีความโดดเด่นก็อยากจะขอเชิญชวนในช่วงนั้นครับ